มัวแต่รับใช้ราชการ ไม่รู้ว่า ลูกเลี้ยงกับแม่เลี้ยงนะครับกำลังมีปัญหากันอยู่
ไม่รู้เป็นไรใจเรายังคิดถึงเขาทุกวันไกล จะนั่งจะนอน ตอนไหน รอวันชิดไกล ก้าวขึ้น จะทิ้งพี่ไป ใจยังแป้วคิดถึงใจแก้วเหลือเกิน
มงกุฎ
พ่อ
วิ่งมาหาพ่อ
พ่อจ๋า พ่อจ๋า แม่กับพี่ยาทะเลาะกันพ่อรีบไปห้ามเลยจ้ะ
ตามพ่อมาเร็ว
มาบอกพ่อให้รู้ว่าแม่
ช่วยด้วย
กับพี่ยาวทะเลาะกัน
ตายกูอีกตด
อย่าแล้วลูก เฮ้ยหยุด เห็นไหมแม่ อะไรกันนักกันหนา ทะเลาะกันได้ทุกวัน ไม่อายชาวบ้านชาวช่องเขาเลย บ้ากันไปใหญ่แล้ว มึงครอบครัวเดียวกันหรือเปล่า ทะเลาะกันทุกวี่ทุกวัน ไม่เกรงใจกูบ้างเลย มึงก็เหมือนกันนั่นแหละ ให้อยู่บ้านได้เพราะอะไร ดูแลลูกกูไม่ใช่เหรอฮะ มายืนทำหน้างงอยู่ทำไม ไป ไปเล่นที่อื่น
อ่ะ เด็กเลี้ยวไปหมดบ้านมึงเนี่ย ไม่มีอะ คนอื่นเขานั่งกันหมดนอนอยู่คนเดียว
ไปดิ
ร้อนตัวจะไม่ทันว่าเลย นั่นแน่ ต่อปากต่อคำ เดี๋ยวก็ตบด้วยจมูก แน่ ท้าทายกับพึ่งหลาม นั่งลง เวนี่ก็แก่ไม่ปานี้ใครมึงแก่ปรึกษาใครบ้างไหมเนี่ย
มันอ่ะ
แน่ มุกพลอยอดอยากมึง นั่งลง ลุมพินีเนี่ยเขาต่อยกันทุกวันเสาร์บ้านมึงเนี่ยต่อยกันทุกวัน ให้ล่มหมด มึงอีกตวง อย่าให้รู้นะว่าแดกลกแม่เข้าไปเนี่ย
หมอตายเหรอมึงเนี่ย
คิ้วหรือปอกมีดมึงอ่ะ อย่าไปใกล้มันแม่มึง ไอ้คิ้วจะหล่นใส่หัวนิ้วโป้ตีนมึงอ่ะ สงสารหน้ามึงนะต้องมีคิ้วอัปปีอยู่บนหน้า จะเล่านิทานให้ฟัง ท่านละผู้ฟังละต้องนั่งลงใหม่จำผมได้ไหมนักเล่า นิทานละจะเล่าภาษิต
ตายแล้ว
อดีตการเชิญท่านวิจารณ์นักตามสบายมีครอบครัวหนึ่ง ไม่ยากไม่จนมีบุตรหลายคนนะทั้งหญิงทั้งชายและพ่อเข้ามาหลงเมียแต่แล้วไอ้เหี้ยหลังลาย
เฮ้ย มึงด่าใครวะ
ด่าบ้านฝั่งกันโน้น สวัสดีครับ
ไป เล่นไกลๆหน่อย เสียงยังถึงอยู่เลย
คนเดียว
ขยับ
พี่กูสองพวงสามพวงนะ
ให้มันไกลกว่านี้
ไปลุกไปฝั่งกันโน้น ลุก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 ไป ไปไว้ เราเอ้ยเว้ย ไปไว้ ไปไว้ไว้ เร็ว มา
ขอโทษครับ
หาเรื่อง
ขอโทษยายด้วยครับ
หาเรื่องมึงหาเรื่องเวิ้งว้างไอ้ห่า แต่มึงก็รู้ความเวิ้งว้างเป็นยังไงเข้าไปน่ะ นั่งลง มันก็มีกระเมียดด้วย อ๋อแหล่ตั้งแต่สาวยันแก่ แม่ตอนแหลไม่พอดอกทองด้วย อ้าวนั่งเฉยๆแต่ทำไมเนี่ย ไม่ต้องจังหวะเดี๋ยวเพี้ยน เหมือนเดิมนะนมมึงนะ เอามา
ให้ตายก็ไม่โดนหัว
ทำไมไม่โดนหัวเนี่ยจับให้โดนหัวเนี่ย
หัวยุบตะจือนี่
ท่านละผู้ฟังละจงนั่งลงใหม่จำผมได้ไหม นักเล่า นิทานละจะเล่าภาษิต อดีตการเชิญท่านวิจารณ์ละก็ตามสบายมีครอบครัวหนึ่ง